สวัสดีครับพบกับผมปรีชาอีกเช่นเคยครับ วันนี้พาทุกท่านมาพบกับหุ่นยนต์ดูดตะกอนทำความสะอาดสระว่ายน้ำที่เป็นแบบไร้สายนะครับ Cordless Cleaning swimmingpool เป็น robot นะครับที่ไร้สายที่ดีที่สุดในเวลานี้นะครับ เรากล้าการันตีว่าตัว Genkinno นี่ดีที่สุดที่เป็นแบบไร้สายนะครับ มาพร้อมกับ เอ ไอ ที่ชาญฉลาดมากนะครับ มีระบบนำทางนะครับ สามารถ control ผ่านแอปพลิเคชันมือถือได้นะครับ พอไปอยู่ในน้ำแล้วสามารถเปลี่ยนโหมดให้ทำงานพื้นนะครับอย่างเดียว ผนังอย่างเดียว พื้นผนัง waterline หรือ waterline อย่างเดียวได้ นี่คือความชาญฉลาดมากนะครับ มีระบบนำทางเพื่อไม่ให้ตัว robot นี้เดินซ้ำเส้นทางเดิมนะครับ คือนี่คือชาญฉลาดมาก พร้อมกันนั้นครับ มีฟังก์ชันที่ไฮเทคนะครับไฮเทคโนโลยี เอ ไอ ที่ชาญฉลาดรองรับมาในเครื่องนี้หลายอย่างมาก อีกอย่างหนึ่งที่รองรับมีเครื่องเดียวในโลกเท่านั้นนะครับ ก็คือ Genkinno ACE หกร้อย จะสามารถรองรับตัวที่เป็นเราเรียกว่าตัว skimmer นะครับ ตัว skimmer ตัวนี้สำหรับดูดตะกอนผิวหน้าแล้วก็ดูดใบไม้ผิวหน้านะครับ วิธีการต่อใช้งานก็ต่อง่ายๆผ่านตัวนะครับสายที่เป็นสายตัวนี้เป็นทั้งสายที่เป็นตัวรับสัญญาณ เวลาที่ robot อยู่ในน้ำสามารถรับสัญญาณ Wi-Fi ได้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถต่อเข้ากับตัว skimmer ได้ การ control robot นะครับสามารถ control ผ่านแอปพลิเคชันมือถือนะครับดาวน์โหลดแอป Genkinno นะครับผ่านมือถือได้ นอกจากนั้นครับเราสามารถเลือกโหมดการทำงานผ่านตัวโหมดที่อยู่ที่เครื่อง robot ได้นะครับยกตัวอย่างครับ ตัวนี้นะอยู่ในโหมดที่ทำงานทั้งพื้นผนังแล้วก็ waterline ครับ เราโยกอีกทีนึง มันก็จะเป็นฟลอร์เป็นพื้นอย่างเดียว โยกอย่างเดียวก็จะเป็น waterline โยกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นโหมดที่ทำงานพร้อมกันทุกอย่างนะครับ ตัวนี้เป็นปุ่ม on off สามารถสั่งงานผ่านตรงนี้ได้ นอกจากนั้นครับพิเศษที่ robot ที่ไร้สายตัวอื่นไม่มีนะครับ มีรีโมทคอนโทรลเดี๋ยวเราจะเลือกเล่น เราจะสั่งงานผ่านมือถือได้ ทั้งโหมดที่เป็น auto แล้วก็ manual manual ก็คือสั่งให้เดินหน้าถอยหลังซ้ายขวาได้ที่ตัวรีโมทตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยนะครับ เดี๋ยวปล่อยน้องลงน้ำกันได้เลยครับ โอเค เดี๋ยวเราต่อตัว supply ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นตัวรับสัญญาณ Wi-Fi ด้วย ถ้าต่อติดก็จะขึ้นนะครับ สีเขียวแบบนี้ เอาตัวฟองน้ำเข้ามาประกบนิดนึง โอเค เดี๋ยวเราปล่อยตัว skimmer ลงไปก่อนนะครับ ตัวนี้เป็น option นะครับ ขายแยกกันกับตัว robot นะครับ สายเส้นนี้ยาว สอง เมตรนะครับ เราปล่อยตัว skimmer ไปก่อน ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ชอบให้ทำความสะอาดพื้นผิวหน้าของน้ำก็สั่งซื้อ skimmer ไปด้วย หรือจะสั่งเฉพาะตัว robot Genkinno ACE หกร้อย ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรายก robot ตัวนี้ซึ่งมีความแรงเร็วนะครับ ทำงานเสร็จเร็วแล้วก็เดินเร็วมากครับ เป็น robot ที่เดินเร็วที่สุดในเวลานี้ และตัวที่เป็นแปรงขัดครับ เป็นอินเวอร์เตอร์ที่มีความเร็วถึง สองร้อย รอบต่อนาที เรามาดูว่าเวลาขัดเวลาปั่นนั้นจะเร็วขนาดไหนนะครับ มาพร้อมตัวตะกร้าดักขยะนะครับ ที่มีความละเอียดสูงถึง ยี่สิบห้า ไมครอน ถือว่าละเอียดสุดในเวลานี้ครับ เรามาดูน้องทำความสะอาดกันเลยนะครับ ตอนนี้เรา stop อยู่นะครับ เราสามารถ start stop ที่ตรงนี้ได้นะครับ ตอนนี้ robot อยู่ในน้ำนะครับ เป็นยี่ห้อเดียวที่สามารถสตาร์ทตอนนี้ robot อยู่ในน้ำได้นะครับ นี่คือตอนนี้คือยี่ห้อเดียวนะครับ พอ start skimmer ก็จะทำงานไปด้วยเลยนะครับ แล้วก็เป็นยี่ห้อเดียวนะครับที่สามารถบอกว่าตอนนี้หุ่นยนต์วิ่งอยู่ด้วยความเร็วเท่าไหร่ แล้วก็สามารถกรองได้กี่ตารางเมตรแล้วนะครับ ตัวนี้เวลาทำงานนะครับน้องก็จะบอกตัวแอปก็จะบอกว่า cleaning ไปได้กี่ตารางเมตรนะครับ ตอนนี้เพิ่งทำงานก็เพิ่งได้หนึ่งตารางเมตร ก็จะทำไปเรื่อยๆ ก็สะสมตารางเมตรไปเรื่อยๆ ให้เราดูว่าทำไปเท่าไหร่ ตอนนี้นะครับมันบอกว่า working time ด้วย มันบอก speed ด้วยนะครับ ศูนย์จุดห้า เมตรต่อนาทีนะครับ start stop ที่ตรงนี้ได้ด้วย เราสามารถสั่งงานนะครับเราเลือกโหมดการทำงานได้ที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกจิ้มเข้าไปที่ตรงนี้นะ จิ้มเข้าไปตัวนี้มันอยู่ที่โหมดที่ทำงานทั้งพื้นผนังและ waterline คราวนี้เราจะเลือกเปลี่ยนให้เป็น waterline อย่างเดียวคอยดูนะครับ จิ้มเข้าไปที่แอปเลยนะครับ ขณะที่กำลังทำงานอยู่นะครับอ่าตอนนี้นะครับเราสามารถเลือกได้เห็นไหมตอนนี้ all ตอนนี้อยู่ที่ all ก็คือพื้นผนังแล้วก็ waterline ผมจะเลือกพื้นแล้วก็ waterline นะครับ ไม่เอาผนังนะครับ พื้นแล้วก็ waterline จิ้มเข้าไปที่ตรงนี้ พอจิ้มเข้าไปเสร็จต้องกด submit ก่อนนะครับ ที่อยู่ในแอปกด submit ปุ๊บนะครับ ก็จะใช้เวลานิดเดียวนะครับ จากนั้นก็จะเปลี่ยนโหมดนะครับก็จะเป็นโหมดที่เป็นพื้นแล้วก็ waterline ไม่มีผนังนะครับ ถ้าเป็นโหมดนี้นะครับคอยดูน้องจะทำงานแล้วก็จะขึ้น waterline ล้วนๆหนักๆเลยคอยดูนะครับ นี่คือการขัดที่ทรงพลังมากนะครับ ตัวความเร็วรอบของตัวมอเตอร์ที่ใช้ขัดนะครับ ตัวนี้ที่แปรงขัดตัวนี้ขัดได้เร็วมากถึง สองร้อย อาร์ พี เอ็ม หรือ สองร้อย รอบต่อนาที ซึ่งว่าถือว่าเร็วที่สุดนะครับ ในบรรดาการขัด ขัดได้ดีดูดได้แรงนะครับ แล้วก็เดินเร็ว นวลนะครับที่ตรงนี้ได้นะครับเราจะให้น้องเดินหน้าก็กดปุ่มตรงกลางสีดำแล้วก็ พาเดินหน้าไปจะให้ถอยหลังนะครับก็กดถอยหลังมาแบบนี้ได้ นะครับ ถ้าขึ้นปีนผนังอยู่น้องก็จะลงมาถ้าอยู่ในโหมด manual นะครับ นะ เราสั่งเดินลงมาได้ นะครับ ตอนนี้ถอยหลังนะครับ ถอยหลังมานะครับเราจะสั่ง ให้เลี้ยวซ้ายก็ได้นะครับเลี้ยวซ้าย นะครับสามารถทำได้โดยแอปนะครับ จะสั่งให้เลี้ยวขวาก็ได้ นะครับ สามารถสั่งให้ทำงานได้โดยแอปถ้าเราจะออกจากโหมด manual นะครับก็ กด stop โอเค stop โหมด manual เรียบร้อยนะครับก็ไปที่ Home แล้วก็เรา start กด start น้องอีกครั้งหนึ่งได้ก็จะเป็นโหมด auto นะครับ ก็ start ได้เลยก็จะออกจากโหมด นะครับ ตัวนี้ก็จะเริ่มใหม่แล้วก็เริ่มทำงานใหม่นะครับก็จะเริ่มนับ cleaning area ใหม่นะครับ อันนี้คือการทำงานในการเลือกทุกอย่างที่ตรงนี้ได้นะครับเราสามารถนะดูมอนิเตอร์เราสามารถตั้ง weekly ที่นี้ได้นะครับนะในเครื่องนี้เลยนะครับดู weekly เราสามารถตั้งนะครับเวลาเป็นวันได้นะครับเราจะให้ทำวันไหนบ้างไม่ทำวันไหนบ้างเราสามารถสั่งงานได้นะครับ อ่า อ่าตอนนี้ทำงานไปเพิ่งทำใหม่ทำงานได้ หนึ่งตารางเมตรนะครับ อ่า ตัวนี้อ่า ตัวนี้นะครับเราสามารถสั่งงานนะครับตัว filter ก็คือตัว robot นี่ทำงานกรองหรือ เราจะสั่งงาน skimmer ตัวที่ต่ออยู่ด้านบนเก็บขยะก็จิ้มที่ตรงนี้ได้นะครับแต่ตัวนี้ skimmer ต่อแล้วเรียบร้อยนะครับเราอยากหยุดเครื่องหยุดที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ทำงานได้สามตารางเมตรก็จะโชว์ตารางเมตรที่ทำงานนะครับนี่คือความชาญฉลาดของ robot ตัวนี้ครับพร้อมแอปพลิเคชันนะครับนอกจากนั้นนะครับเราสามารถที่จะ stop ตัวแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็ให้ใช้รีโมทคอนโทรลแทนนะครับ อ่าตอนนี้เรา stop ครับ โอเค stop เสร็จเรียบร้อย คราวนี้เราจะมาใช้ รีโมทนะครับ อ่าก็สามารถเปิด on ตรงนี้ได้ นะครับ ก็จะขึ้นนะครับถ้าเป็นโหมด auto ก็จะขึ้นสี ฟ้าแบบนี้ถ้าเราต้องการเปลี่ยนเป็น manual เป็นเปลี่ยนเป็น manual สั่งเดินหน้าถอยหลังได้ก็กดอีกทีหนึ่งที่ตรงนี้ก็จะเป็นสีเขียวขึ้น manual เวลาที่ขึ้น manual นะครับเราสามารถสั่งเดินหน้าถอยหลังที่ตรงนี้ได้เลยนะครับโยก สั่งให้น้องถอยหลังครับเรากดลงดันลงมาแบบนี้นะครับ หุ่นยนต์ก็จะถอยหลังลงมานะครับอลองดูนะครับตอนนี้ยังอยู่ในน้ำอยู่ตอนนี้กดถอยหลังนะครับ น้องก็จะถอยหลังถอยหลังยาวมานะครับ สั่งให้ เลี้ยวซ้ายหน่อย เลี้ยวซ้ายหน่อย นะครับน้องเลี้ยวไหมครับน้องเลี้ยวมาโอเค สั่งให้เลี้ยวขวาหน่อยนะครับเลี้ยว นะครับเป็นระบบที่ชาญฉลาดมากนะครับตัวนี้เดินหน้าหน่อยเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้า นะครับสามารถสั่งงานได้ที่ ตัว รีโมทตัวนี้ได้เลยนะครับถ้าเรากลับไปที่ตำแหน่ง auto ก็กดที่ตัว auto ตัวนี้ขึ้นสีฟ้าน้องก็จะทำงานในโหมดที่เป็น auto แล้วก็กดตัว Start and Pause ตรงนี้นะครับให้น้อง Start ก็ทำงานในโหมด auto ทันทีครับ นี่คือการใช้งานผ่านตัวรีโมทคอนโทรลนะครับ แต่ถ้าเราใช้รีโมทคอนโทรลอยู่ยังเปิดอยู่เราจะไม่สามารถใช้งานผ่านแอปได้ต้องปิดรีโมทก่อนนะครับ เราจะมาดูโหมด Lift Function นะครับสำหรับยกน้องขึ้นจากสระกรณีที่เหลือแบตแค่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะถือว่าเป็นแบตต่ำตัวนี้ไม่สามารถที่จะสั่งงานเครื่องให้ทำงานได้แต่ว่าเราจะลองดูว่า ฟังก์ชันลิฟต์น้องจะ ยกขึ้นมาไหมนะครับกดปุ่มเข้าไป แล้วก็ถามว่าสตาร์ทไหมสตาร์ทครับ ลองดูซิว่าน้องจะขึ้นไหมครับ โอ้โหน้องขึ้นครับ มีแบตเตอรี่เหลือพอที่จะให้ขึ้นจากน้ำได้ นะครับนั่นคือความสามารถพิเศษครับน้องกำลังขึ้นครับตอนนี้ ขึ้นถึงไหนไม่รู้นะกำลังขึ้นมาครับ อ้าว ต้องรอเวลานิดนึงครับกำลังหมุนหาทาง เป็น robot ที่มีความชาญฉลาดนะครับ มีการมีระบบนำทาง อ่า เขาก็จะหาผนังที่อยู่ใกล้นะครับวนไปวนมาก็ขึ้นที่ตรงนี้ครับ นะทีมงานเตรียมเก็บน้องได้เลยนะครับน้องกำลังจะขึ้นมา ของเราจะมี step ที่ขอบน้องยังขึ้นมาได้นะครับตัวนี้อ่า เดี๋ยวนะครับ อ่า น้องก็จะวิ่งขึ้นมา ก็จะเป็น step นะครับตัวนี้อ่าอ่าขึ้นมาได้ครับพอขึ้นพ้นน้ำแล้วก็ระบบ การทำงานก็จะตัดระบบอัตโนมัตินะครับเสร็จเรียบร้อยครับ ที่จบลงไปครับเป็นการ test robot นะครับ Genkinno ACE หกร้อย ที่ มีระบบ เอ ไอ ที่ชาญฉลาดมากขนาดนะครับแบตเตอรี่หมดยังสามารถใช้โหมดฟังก์ชันลิฟต์เพื่อยกน้องขึ้นจากสระว่ายน้ำได้พอขึ้นมาจากสระว่ายน้ำมีระบบ Voice มีระบบเสียงที่แจ้งเตือนบอกว่า พี่ ชาร์จแบตเตอรี่หนูด้วยนี่คือความสุดยอดของ Genkinno ACE หกร้อย robot ที่ไม่มีสายที่สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้นะครับ หนึ่งครั้งในการชาร์จสามารถใช้ได้ถึงหกชั่วโมงด้วยกันใช้ได้ยาวๆนะครับและมีระบบ fast charge หนึ่งร้อยวัตต์ แบตเตอรี่เยอะมากที่สุดถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน มิลลิแอมป์ฮาวความสุดยอดนี้มีเพียง Genkinno ACE หกร้อย เท่านั้นครับ วันนี้จากลาไปก่อน ฝากติดตามตอนต่อไปสวัสดีครับ